อั๋น ภูวนาถทนไม่ไหว ซินแสเข่งผ่าดวงลูกชายอุ๊งอิ๊ง ไม่เสริมบารมีแม่ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ เมื่อซินแสเข่งผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ได้ผ่าดวงลูกชายของอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตรว่าไม่เสริมบารมีแม่ให้ประสบความสำเร็จ และนอกจากนี้เลยล่าสุด ทางด้านอั๋น ภูวนาถก็ทนไม่ไหว หลังซินแสเข่งเนี่ยไร้มารยาทผ่าดวงลูกชายของอุ๊งอิ๊งชินวัตรว่าไม่เสริมบารมีแม่ โดยอั๋นเนี่ยก็ได้กล่าวในรายการข่าวจบคนไม่จบ โดยบอกว่าถ้าตนเป็นอุ๊งอิ๊งเนี่ยโกรธนะ มองว่าจะพูดทำไม จะพูดเพื่ออะไร แล้วจุดประสงค์แล้วก็เจตนาเนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วก็สมมุตินะว่าพี่แขกเนี่ยเป็นแฟนกับใครสักคน แล้วก็หมอดูเนี่ยเขาเดินมาทักว่าเดี๋ยวก็เลิก คือคนแบบนี้อยู่ในสังคมได้ยังไง คือเป็นคนที่ไม่มีมารยาท โดยเฉพาะที่มาพูดในช่วงนี้ และทางด้านแขกคำ ผกาเนี่ยก็ได้กล่าวว่า คือมันมีความไร้สาระในหลายระดับเลย การดูดวงเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทุกคนก็มีหมอดูในแบบรสนิยมของตัวเอง การที่มีใครสักคนเนี่ยเกิดมาแล้วเขาเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วคุณเป็นหมอดูไปดูดวงเขาแล้วก็ออกมาพูดในที่สาธารณะ พี่แขกเนี่ยมองว่ามันไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับคนที่คุณเนี่ยไปดูดวงให้ หรือว่าให้คุณแพทองธารแล้วก็ลูกเลย แต่ทั้งหมดเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้หมอดูคนนั้น ก็คือสตันไปเลยเนี่ยก็คือคนเราอยู่ดีๆจะมาทำลายชื่อเสียงเกียรติยศหน้าที่การงานเขาไปทำไม